Mission to the Moon Podcast brought to you by
เดวอนเท่ Premium Skincare for Men สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาคุยถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Option B นะครับ ซึ่งเขียนโดย Sheryl Sandberg นะครับ แล้วก็อาจารย์ Adam Grant นะฮะ Sheryl Sandberg หลายท่านก็คงจะคุ้นชื่อนะครับ เป็น ซี โอ โอ ของ Facebook นะครับ เรียกว่าเป็น มือขวาและหลักของ Mark Zuckerberg นะครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดเรื่องธุรกิจ นะครับ แล้วอาจารย์ Adam Grant ก็ไม่ได้มาเขียนเรื่องธุรกิจเช่นกันนะฮะ แต่หนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดถึงเหตุการณ์ในชีวิตของ Sheryl Sandberg ที่ต้องสูญเสียสามีไปตอนที่เธออายุ สี่สิบห้า แล้วก็มีลูกเล็กๆสองคน นะครับ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความช็อกมากๆนะฮะ หนังสือเล่มนี้ ชื่อ Option B เพราะว่า เพื่อนคนหนึ่งของเธอบอกว่า เธอต้องการอะไรตอนนี้นะครับ เธอบอกว่าเธอเธออยากได้สามีเธอเดฟเนี่ยกลับมานะฮะ เพื่อนเธอบอกว่า option A is no longer available เพราะฉะนั้นอยู่ต้องไป option B นะครับ สามีของ Sheryl Sandberg เนี่ยเสียชีวิต จาก อาการหัวใจล้มเหลวตอนออกกำลังกายตอนพวกเขาไปเที่ยวกันนะฮะวิ่งอยู่บน treadmill นะครับแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะ พูดถึงวิธีการที่จะจัดการ กับความ กับความเศร้า นะฮะ เขาบอกว่า เวลาเรา เกิดเหตุการณ์ ที่เป็นโศกนาฏกรรมแบบนี้ในชีวิตเราเนี่ยนะฮะ เอ่อ professor Martin Seligman เนี่ยนะฮะบอกว่าเราจะ มีการตอบสนองที่เป็น common เลยอยู่สามอันด้วยกันเขาเรียก สาม พี นะฮะ P แรกเนี่ย คือ personalization นะครับ personalization ก็คือว่าโทษตัวเองที่เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ที่เดฟสามีของ ของ Sheryl Sandberg เสียชีวิตเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นตอนพวกเขาไปเที่ยวที่ เม็กซิโกกันนะครับ ก็ อย่างที่บอกคือสามีวิ่งอยู่นะฮะ Sheryl Sandberg ก็อยู่รู้สึกจะอยู่ข้างบนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ ตอนที่ อ่านไอ เอกสารชันสูตรนะครับ เอ่อตอนแรกเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นจากศีรษะฟาดนะฮะจากการหล่นจากเครื่องออกกำลังกายหล่นจาก treadmill ประมาณนี้เนี่ย Sheryl Sandberg ก็โทษตัวเองทันทีเลยว่า เธอน่าจะดูแลสามีดีดีกว่านี้เช่นอยู่ใกล้เขาถ้าเกิดอยู่ปุ๊บก็เขาหล่นลงมาก็คงไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าน้องของ Sheryl Sandberg เนี่ยซึ่งเป็น คุณหมอศัลยแพทย์เนี่ยนะฮะบอกว่าเฮ้ยไม่น่าจะใช่เพราะว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยจากหัวกระแทกพื้นจากคนที่อายุขนาดนี้เนี่ยนะฮะยังอายุยังหนุ่มอยู่เนี่ยแล้วก็ไอ้ treadmill มันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นเนี่ย หล่นลงมาไม่น่าจะถึงขั้นเสียชีวิต ในที่สุด สิ่งที่น้องของ Sheryl Sandberg พูดก็ถูกนะฮะสามีของเธอเนี่ยนะฮะเสียชีวิตจาก หัวใจล้มเหลว นะครับ ถึงขนาดนั้นก็ตามเนี่ย Sheryl Sandberg เองก็ก็ยังโทษตัวเองอยู่ดีนะฮะเช่นบอกว่า เธอน่าจะเปลี่ยนวิธีการที่เขากินอาหารให้มันดีกว่านี้นะฮะไม่ให้กินอาหารอ้วนๆนะครับหรือว่า ควรจะพาเขาไปหาหมอบ่อยกว่านี้อะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะ ซึ่งคนรอบตัวก็ ก็พยายามจะบอกว่ามันมันไม่ใช่ สิ่งที่เธอจะทำอะไรได้พูดง่ายๆคือว่าไม่มี อย่างใดอย่างหนึ่ง specific ที่ Sheryl Sandberg ทำหรือว่าบอกให้สามีทำแล้วเนี่ยเราจะสามารถช่วยชีวิตเขาไว้ได้นะครับแล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขานะอันนี้ก็คือ P ที่หนึ่งครับ personalize เรามักจะไม่ได้พยายามมันอาจจะเป็นอัตโนมัตินะฮะเราจะเหมือนกับโทษตัวเองมันเป็นความผิดของเรา นะฮะ เอ่ออันที่สองเนี่ยคือ pervasiveness นะฮะ pervasiveness เนี่ยก็คือว่าทุกมุมของชีวิตตลอดเวลานะฮะมันจะมีแต่ความเศร้าและความเจ็บปวดนะครับหลังจากที่เธอ สูญเสียสามีไปเนี่ยนะฮะก็มีช่วงของการ คล้ายๆกับก็เป็นช่วงงานศพเป็นอะไรเนี่ยเธอก็ไว้ทุกข์นะครับ แล้วก็เธอก็พยายามจะกลับมาใช้ชีวิตปกติด้วยการกลับไปทำงานนะครับ แต่ว่าความเจ็บปวดจาก จากการสูญเสียสามีเนี่ยนะฮะมันมันทำให้เธอแบบทำงานแทบไม่ได้เลยเนี่ยนะเธอแบบประชุมอยู่แล้วก็น้ำตาไหลออกมาเอง อย่างเงี้ยนะฮะซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นอาการที่มันจะเกิดขึ้นอยู่อยู่ช่วงเวลาหนึ่ง P ที่สามคือ permanence นะครับความรู้สึกที่ว่าไอ้ความเจ็บปวดอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ตลอดไป นะฮะมันจะอยู่ตลอดไปแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้น นะครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ว่ามันเป็นปกติที่เราจะรู้สึกแบบนั้น นะฮะ part ที่สองของเราเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ resilience นะครับ Sheryl Sandberg เนี่ยบอกว่า หลังจากที่เธอเริ่มคล้ายๆกับว่าเข้าใจความรู้สึกตัวเอง นะเข้าใจความรู้สึกตัวเองว่าเออกำลังเศร้าอยู่ นะครับกำลังเศร้าอยู่แล้วก็ยอมรับความรู้สึกนั้น ว่า มันคือสิ่งที่ปกติของชีวิตมันจะดีจะแย่เนี่ยมันก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเธอถ้าเศร้าก็ปลดปล่อยมันออกมานะครับไม่พยายามกดมันไว้ นะฮะไม่พยายามกดมันไว้ สิ่งที่ Sheryl Sandberg ทำเนี่ยนะฮะ หลังจากพยายามจะกลับมาจากจากชีวิตช่วงนั้นเนี่ยก็คือว่าเธอจะมีสมุดเล่มหนึ่งซึ่งอยู่ข้างๆเตียงเธอ ทุกๆคืนเธอจะเขียนสามสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขในวันนั้นไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ตอนแรกเธอรู้สึกว่ามันคงเป็นแหมมันจะช่วยจริงเหรออะไรเงี้ยนะฮะมีเพื่อนเธอบอกให้ทำ ปรากฏว่า มันช่วยจริงๆนะ มันช่วยจริงๆแล้วเธอก็เริ่มเขียนอีก list หนึ่งเป็น accomplishment list นะครับสิ่งที่เธอทำสำเร็จ ในวันนั้นเช่น วันนี้ชงกาแฟอร่อยนะฮะ ก็บันทึกไว้เธอรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยมันทำให้รู้ว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเรามันมีมุมอื่นนอกจากความเศร้า นะฮะนอกจากความเศร้า เขาบอกว่าการจัดการของความโศกเศร้า part ที่มัน tricky เนี่ยนะฮะ คือ คุณต้องยอมให้ตัวเองมีความสุขในกระบวนการของการไว้ทุกข์เวลาเราเสียใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเรามักจะถามตัวเองว่าทำไมคนที่ตายถึงเป็นคนที่เรารักไม่ใช่เราอะไรแบบนี้นะครับ เราก็เราจะรู้สึกผิด นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ลองคิดดูสิว่าคนที่คุณรักที่เสียไปเนี่ยเขาน่าจะอยากให้คุณมีความสุขใช่ไหมเขาไม่อยากให้คุณเศร้าตลอดเวลาดังนั้นคุณได้รับอนุญาตให้มีความสุขได้เออเขาหนังสือใช้คำนี้เลยกันได้อนุญาตให้มีความสุขได้นะครับ แล้วก็ให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นบทเรียนกับชีวิตของคุณไป แล้วคุณก็มีความสุขได้นะแม้ว่าคุณจะสูญเสียคนที่คุณรักมากไปก็ไปก็ตามเพราะหลายคนรู้สึกว่าฉันคงมีความสุขไม่ได้อีกจะรู้สึกผิดอะไรแบบนั้นนะมันมีความรู้สึกประเภทนั้นปนๆอยู่ด้วยนะครับมีเพื่อน Sheryl Sandberg คนหนึ่งชื่อเวอร์จิเนียนะฮะอายุห้าสิบสามนะครับ สามีเนี่ยก็เสียชีวิตคล้ายๆกันนะฮะอันนี้หลับแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ อีกไม่กี่ปีต่อมาเนี่ยลูกชายของเวอร์จิเนียก็เสียชีวิตด้วยสาเหตุก็คือ overdose เฮโรอีน ในคืนวันก่อนที่ลูกสาวของเธอจะแต่งงาน นะฮะ ถ้าเป็นคนปกติหลายคนอาจจะแบบเรียกว่าช็อกไปเลยแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกน่าอาจจะยกเลิกงานแต่งงานไปแต่ว่าเวอร์จิเนียบอกว่าอืมไม่อ่ะเธอรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องจัดงานแต่งงานของลูกสาวเธอต่อ นะครับแม้ว่าวันรุ่งขึ้นหลังจากงานแต่งงานเธอจะต้องจัดงานศพให้กับลูกชาย แล้วเธอพยายามหาความหมายการสูญเสียลูกชายครั้งนี้ นะฮะ โดยเธอบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันจะพลิกกลับให้เรื่องนี้กลับเป็นเรื่องดีได้ก็คือ เธอเนี่ยเริ่มไปทำงานในหน่วยงานที่เป็นโปรแกรมที่ช่วยให้คนไม่ติดยา นะฮะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะหาความสุขในเวลาแห่งความเศร้านี้ นะครับแล้วเราเองต้องเป็นคนรับผิดชอบในการหาความสุขนั้น นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ สิ่งที่เอ่อ เราต้องทำ Sheryl Sandberg เองก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับเธอเนี่ย กลับมาตั้งใจเล่นเปียโน นะครับมากๆแล้วก็พบว่าเฮ้ย มันทำความสุขให้เธอได้จริงๆนะฮะเขาบอกว่า ขบวนการในการฮีลจิตใจตัวเองเนี่ยนะ บางทีมันคือการ การอยู่ร่วมกันกับคนอื่นเราอาจจะไม่สามารถทำได้คนเดียวแต่ว่าเมื่ออยู่ร่วมกันและให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ย มันช่วยเราฮีลได้ดีจริงๆนะครับ หลายท่านน่าจะเคยดูภาพยนตร์ชื่อ Alive นะฮะภาพยนตร์ชื่อ Alive เนี่ยเป็นเรื่องของ นักกีฬารักบี้ของอุรุกวัยนะฮะ เครื่องบินเนี่ยไปตกในเทือกเขาแอนเดสในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับเครื่องบินตกเนี่ยมีคนทั้งหมดสามสิบสามคนนะรอดอยู่สิบหกคนนะฮะคืออยู่บนภูเขาอะนะฮะแบบว่าภูเขาสูงแล้วก็หนาวนะฮะ พวกเขาเนี่ยมีวิทยุ นะฮะแต่มันวิทยุที่ ที่ที่รับได้อย่างเดียวแล้วเขาก็ได้ยินจากวิทยุนั้นว่าทีมค้นหาเนี่ยเลิกค้นหาแล้วเขาอยู่บนนั้นนะเจ็ดสิบสองวันนะฮะ เจ็ดสิบสองวันนี้ถ้าใครดู Alive จะจำได้นะฮะเขาเนี่ย ตอนแรกก็แบบหมดกำลังใจจะตายแต่แต่ว่ารวมกันบอกเฮ้ยเราจะไงเราจะต้องรวมพลังกันแล้วต้องอยู่ให้ได้นะฮะพวกเขาเริ่มทำสิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะทำคือเขาต้องกินเนื้อของเพื่อนน่ะศพเพื่อนน่ะที่เสียชีวิตน่ะเพื่อเอาตัวรอดนะครับแล้วพวกเขาเนี่ย ค่อยๆทำภารกิจทุกวันเช่นวันออกไปค้นหาส่วนหางของเครื่องบินนะฮะเพื่อเป็น shelter แล้วก็ ทำอุปกรณ์ในการออกเดินเพื่อที่จะไปหาบ้านชาวบ้านที่มาช่วยวันแรกก็จะเดินไปได้นิดหน่อยแล้วก็กลับมานะฮะแล้วก็เริ่มเดินใหม่นะฮะคล้ายๆกับว่าทุกวันจะมี mission แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลทั้งกลุ่มนั้นน่ะนะฮะในที่สุดเนี่ย ก็ไปเจอกับบ้านคนไปเจอกับ ผมผมจำเรื่องไปไปไม่ได้รู้สึกไปเจอหมู่บ้านอะไรอย่างหนึ่งแล้วในที่สุดเนี่ยก็มีคนช่วยเขาออกมาได้เจ็ดสิบสองวันนะฮะบนภูเขาอันหนาวเหน็บที่ต้องกินเนื้อเพื่อนตัวเอง นะครับเป็นเรื่อง alive ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ มหัศจรรย์มากๆนะผมว่านะฮะ เขายังบอกอีกว่า จริงๆ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่า คุณกำลังอยู่ คุณไม่ได้เป็นคนที่เจอเหตุการณ์โศกเศร้าเนี่ยแต่คุณเป็นเพื่อนหรือว่าครอบครัวคนที่เจอเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากอันหนึ่งที่คนที่เศร้าต้องการ คือสิ่งที่เรียกว่า panic button คือเรา panic button คือปุ่มปุ่มเวลาแบบ ตกใจแล้วกดนะฮะ มันมีการทดลองหนึ่ง ซึ่งดังมาก เขาเอาคนไปทำพวกแก้โจทย์อะไรยากๆเนี่ยแล้วก็เปิดเพลงดังๆเลยนะฮะ คนกลุ่มแรกเนี่ยไม่มี panic button กลุ่มคนกลุ่มที่สองมีกลุ่มปุ่ม panic button ที่ถ้ากดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเพลงจะหยุด นะครับ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยเอ่อทำไม่มีใครกด panic button กลุ่มคนที่มี panic button ก็ไม่ได้กดแต่กลุ่มคนที่มี panic button คือรู้ว่าสามารถที่จะกดปิดเพลงได้เนี่ยทำผลงานออกมาได้ดีกว่ากลุ่มคนที่ไม่มีมากนัก นั่นหมายความว่า คนที่กำลังเสียใจอยู่เนี่ยนะครับ ต้องมีคนอยู่ข้างๆที่เป็นเหมือน panic button มาได้เวลาไม่ไหวแล้วจะกดเรียกมา บางทีเขาอาจจะไม่ได้ใช้หรอกคนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ด้วยแต่ว่าแค่รู้ว่ามีอยู่ ก็สบายใจแล้วคำว่า panic button เนี่ยนะฮะเราอาจจะหมายถึงว่าเราต้องบอกว่า ฉันไม่ใช่แค่บอกว่าเอ้ยถ้ามีอะไรก็โทรมานะไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าบอกเลยว่าเฮ้ยถ้ามีปัญหาเรื่องนี้เราอยู่ตรงนี้เสมอไม่ต้องห่วงเช่นถ้ามีปัญหาเรื่องเงินไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราช่วยจัดการให้ถ้ามีปัญหาเรื่องบ้านไม่ต้องห่วงเราช่วยจัดการให้นะครับ คนที่เขียนหนังสือกับ Sheryl Sandberg Adam Grant เนี่ยนะฮะ เขาเคยมีเคสกรณีที่นักเรียนเขาฆ่าตัวตายนะครับ เพราะว่าแบบมันเศร้ามากอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่เริ่มคลาสใหม่เนี่ยนะฮะเขาจะเริ่มคลาสด้วยการเขียนเบอร์โทรศัพท์ของเขา ไว้บนบอร์ด แล้วก็บอกกับนักเรียนว่า ทุกคนสามารถโทรหาเขาได้นะถ้ารู้สึกว่าอะไรมันชีวิตมันเริ่มยากเกินไปนะก่อนตัดสินใจทำอะไรเนี่ย โทรหาเขาก่อน นะฮะเขียนเบอร์ทิ้งไว้อันนี้เป็น panic button ที่ Adam Grant ได้ ให้ไว้นะครับ หนังสือเล่มนี้ถ้าใช้สรุปเนี่ยต้องบอกว่า เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะที่เป็นโศกนาฏกรรมของชีวิตเนี่ยนะครับ มัน มันเป็นเรื่องที่แย่มากแต่ว่าการกลับมาเนี่ยนะฮะ การกลับมาเนี่ย มันมีกระบวนการของมันอยู่มันมีเรื่องของ resilience แล้วมันก็มี มีกระบวนการที่อนุญาตให้ตัวเองสามารถที่จะมีความสุขมีความหวังใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ แล้วก็การที่มนุษย์เป็นฟังก์ชันของสัตว์สังคมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเวลาแบบนี้มากที่สุดเลยนะฮะช่วยเหลือกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี่แหละ นะครับเราก็เป็นเรื่องที่ เราสามารถที่จะส่งต่อทั้งความรู้สึกรับรู้ถึงความเจ็บปวด แล้วก็ความรู้สึกที่เราอยากจะพาคนนี้ออกจากความเจ็บปวดได้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ ดีมากนะฮะ ใครที่ รู้สึกว่าตัวเองกำลังเผชิญกับโศกนาฏกรรมของชีวิตอยู่หรือว่าต้องการจะช่วยใครสักคนหนึ่งนะฮะก็ลองหามาอ่านกันดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
Devonte Premium Skincare for Men.